จังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย และมีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศ อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันดับหนึ่งของภาคอีสาน ติดท็อป สิบ ของประเทศไทย นอกจากธรรมชาติที่แสนสวยงามและอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังมีสถานที่สำคัญสำคัญอีกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นตกเหวสุวัต อนุสาวรีย์ย่าโม วิหารเทพวิทยาคมวัดบ้านไร่ สะพานไม้ร้อยปี วัดโนนกลุ่มหรือวัดหลวงพ่อโตค่ะ และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยค่ะ คือเขาใหญ่ นอกจากที่เที่ยวแล้ว วันนี้เราไปดูที่พักกันค่ะ ว่าจะมีที่ไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ TOPTENHOTEL แอปจองโรงแรมดีๆ โหลดฟรี ทั้ง iOS และ Android ไม่รอช้าค่ะ เรามาดูที่แรกกันเลย มูติมายาฟอเรสต์พูวิลล่ารีสอร์ท โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมขนาด ห้า ดาวค่ะ เป็นวิลล่าขนาดกว้าง พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ให้บริการ พร้อมวิวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นับว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่มีความเป็นส่วนตัวส่วนตัวมากเลยค่ะ และที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากฟาร์มโชคชัย และโรงกลั่นไวน์ ซึ่งเราสามารถเดินทางไปเที่ยวชมได้แบบสบายๆเลยค่ะ โบทานิก้าเขาใหญ่รีสอร์ท เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่มีขนาด ห้า ดาวค่ะ มีความใกล้ชิดธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางเขาใหญ่ ว่าด้วยโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอปากช่อง ซึ่งรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ พร้อมกับมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งสองสระให้บริการ ทางด้านห้องพักออกแบบตกแต่งสไตล์คลาสสิก และยังมีลานระเบียงส่วนตัว ซึ่งเราสามารถเปิดออกไปเพื่อสูดอากาศโอโซนของที่นี่ได้อย่างเต็มปอดเลยทีเดียวค่ะ ยูเขาใหญ่ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ และที่สำคัญอยู่ห่างจากแลนด์มาร์คที่สำคัญอย่างปริโอเขาใหญ่ไม่เกิน เจ็ด กิโลเมตรค่ะ รวมไปถึงยังอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอีกมากมายด้วย นอกจากนี้ยังมีจักรยานสำหรับให้บริการฟรีอีกด้วยค่ะ การออกแบบตกแต่งนั้นเหมือนกับปราสาทในต่างประเทศค่ะ ส่วนการออกแบบห้องพักนั้น เป็นการออกแบบแบบร่วมสมัย มีความคลาสสิกและวินเทจไปในตัวค่ะ วีโน่โนสไพรเวทพูลวิลล่า โรงแรมระดับ ห้า ดาวแห่งนี้ เป็นโรงแรมที่เราไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ การออกแบบสไตล์โมเดิร์นลอฟต์ในส่วนของห้องพัก เป็นห้องขนาดกว้างขวาง มาพร้อมทั้งระเบียงส่วนตัว กับหน้าต่างกระจก ที่สำคัญเขามีลานระเบียงอาบแดด พร้อมกับสระว่ายน้ำกลางแจ้ง และทางโรงแรมยังมีจักรยานให้ใช้บริการฟรีด้วยค่ะ ลาลามูก้าเต็นท์รีสอร์ทเขาใหญ่ ห้องพักของที่นี่มีความเป็นเอกลักษณ์มากเลยค่ะ เพราะเขาใช้เต็นท์ในการทำห้องพัก ซึ่งเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ มีพื้นที่ด้านนอกเป็นลานระเบียง และด้านในเป็นเตียงนอนค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนได้ไปกางเต็นท์ท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ โรงแรมลาคาเซนต้าบายทอสกานาวิลเลจ เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ การออกแบบและตกแต่งเป็นอย่างดี มีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง พร้อมฟิตเนสและสปาให้บริการค่ะ รวมไปถึงการออกแบบและตกแต่งห้อง เป็นห้องขนาดกว้างขวาง ยึดการออกแบบแบบตะวันตกเป็นหลักค่ะ รอบล้อมไปด้วยแนวป่าสีเขียวร่มรื่นและผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ดุสิตดีทูเขาใหญ่ เป็นโรงแรมขนาดสี่ดาว ที่อ้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ ภูเขา ป่า ให้ความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ส่วนของห้องพักสงบร่มรื่น ออกแบบและตกแต่งสไตล์โมเดิร์น ในพื้นที่นี้ยังมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มแพะ บริการการปั่นจักรยาน รวมไปถึงกิจกรรม adventure อย่างการเดินป่าอีกด้วยค่ะ มองบรังอินเขาใหญ่ ที่นี่เป็นโรงแรมขนาด สาม ดาว อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเขาใหญ่อีกด้วยค่ะ ทางด้านการออกแบบและตกแต่ง เขาเน้นความเป็นโมเดิร์นสไตล์ค่ะ เน้นพื้นที่การใช้สอยกว้างขวาง แฝงไปด้วยความคลาสสิก การเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์แบบผสมผสานได้เข้ากันอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญยังมีลานระเบียงให้เราสามารถชมวิวได้ด้วยค่ะ หน้าผาเขาใหญ่รีสอร์ท การออกแบบตกแต่งที่นี่เป็นไปในสไตล์โมเดิร์นค่ะ ผนังกระจกรอบทิศทาง ทำให้เราสามารถเปิดม่านและรับชมวิวได้ค่ะ ซึ่งห้องบางห้องนั้นถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาให้ติดกับหน้าผา เรียกได้ว่าใกล้ชิดแบบแนบสนิทกับธรรมชาติเลยทีเดียวค่ะ เดอะพิกเฮาส์บายแกลเลอรี่เขาใหญ่ โรงแรมสามดาวแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเขาใหญ่ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศสบายๆ เงียบสงบ ห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ ในส่วนของห้องพักเป็นห้องขนาดใหญ่ อยู่กันในสไตล์แกลเลอรี่ เพราะที่นี่คือบ้านพักหลังใหญ่ ที่ใช้บริการได้อย่างจุใจ และมีความเป็นส่วนตัวมากๆนั่นเองค่ะ เดอะสเตย์เขาใหญ่ โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมในฝันของใครหลายๆคนเลยค่ะ เพราะเรื่องของดีไซน์ภายในและภายนอกนั้น จำลองมาจากบ้านเรือนในแนวตะวันตกค่ะ ทางด้านของห้องพักมีขนาดกว้างขวางและมีหลายรูปแบบให้เลือกบริการ รวมไปถึงในแต่ละห้องนั้นยังมีหน้าต่างบานกว้างให้เราชมวิวได้อีกด้วยค่ะ และยังอยู่ไม่ไกลจากสวนสนุกซิลิคอนเวิลด์เขาใหญ่เพียง สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตา Luxury Penthouse ส่วนท่านไหนที่อยากได้ที่พักแถมบรรยากาศระดับ Luxury ต้องพักที่นี่เลยค่ะ เพราะเขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีทั้งป่าเขาลำเนาไพรรวมไปถึงแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางโรงแรมค่ะ สายน้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามเช้าที่พระอาทิตย์กำลังขึ้น จะสาดส่องกระทบแม่น้ำ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศความเย็นชื่นใจที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท ที่พักสไตล์บ้านโดมสีสันสดใส สำหรับบ้านไหนที่มีเด็กๆที่ชอบทำกิจกรรม เราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่นี่เป็นโรงแรมที่ให้บริการเครื่องเล่น สวนน้ำ สวนสนุก รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆให้เล่นอีกมากมาย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ในส่วนของห้องพักยังมีให้เลือกหลายแบบ ทั้งห้องพักแบบ Family และห้องพักแบบสองคนค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อารันทาราคีรีรีสอร์ท เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เราไม่ควรพลาดในเขาใหญ่เลยค่ะ ที่นี่ออกแบบมาให้รู้สึกผ่อนคลาย สบายๆไปกับบรรยากาศวิวสวน ให้ความรู้สึกสะอาดตา และความรู้สึกผ่อนคลาย ออกแบบตกแต่งสไตล์คลาสสิก ที่มีหลายรูปแบบให้เลือกใช้บริการ ด้านนอกยังโอบล้อมไปด้วยป่าไม้ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ และอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆในเขาใหญ่อีกด้วยค่ะ มาถึงที่พักสุดท้ายค่ะ ฮัลโหลโฮเทลปากช่อง มาถึงที่สุดท้ายกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ได้รับความนิยม เพราะตั้งอยู่ท่ามกลางความเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมาย ด้านห้องพักออกแบบเป็นโมเดิร์นคลาสสิก จากงานไม้ ตกแต่งด้วยสีขาว เป็นห้องรวม และยังมีห้องพักเดี่ยวไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ ดังนั้นคนที่มาเที่ยวแบบ backpack ไม่ควรพลาดที่นี่เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับที่พักที่เรานำมาฝากทุกคน หากท่านใดอยากอ่านรีวิวเพิ่มเติม หรืออยากจองที่พัก ก็สามารถเข้าไปจองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปออฟโฮเทล ดอท คอม สิบ อันดับโรงแรมยอดนิยม จุดเช็คอิน กินเที่ยว ได้เลยนะคะ รับรองว่าคุณจะได้โรงแรมที่มีคุณภาพ ราคาพิเศษแน่นอนค่ะ TOPTENHOTEL แอปจองโรงแรมดีๆ โหลดฟรี ทั้ง iOS และ Android